นี่มีมาเซอร์ไพรส์ค่ะ Toyota 4 ประตู ตัวนี้เป็นสีดำเงาทั้งคันนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำด้าน ตัวนี้เป็นไฟฮาโลเจน ไฟตัดหมอกยังไม่มีให้นะคะ เป็นแม็กขอบ 18 ล้อเวลค่ะ
ในส่วนของด้านในมีความสะดวกสบายเหมือนรถเก๋งค่ะ แต่ว่าท้ายสามารถบรรทุกของได้ด้วย ตัวนี้นะคะจะมีจอแสดงผลค่ะ ขนาด 8 นิ้ว Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดค่ะ และในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะคะ คันนี้เป็นรถมือสองนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 24,000 โลค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีโหมด Eco Mode กับ Power Mode มาให้ด้วย
ด้วยรูปทรงของรถกระบะที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ยังไม่ตอบโจทย์สำหรับคนในเมืองค่ะ ขึ้นชื่อว่ากระบะนะคะ ความอึดถึกทนของเขามาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว และยิ่งเป็นแบรนด์หลักของโตโยต้านะคะ ศูนย์บริการเขามีทั่วประเทศค่ะ ห้องโดยสารด้านท้ายคนขับนะคะ ถือว่าให้มากว้างพอสมควรเลยเหมาะกับครอบครัวใหญ่
สำหรับราคาขายคันนี้นะคะอยู่ที่ 579,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาทางข้อความนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาชมรถ สามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัฒน์ออโต้ค่ะ พนักงานเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ หรือท่านใดที่ไม่สะดวกมานะคะ ที่ร้านเรามีบริการ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งถึงที่ฟรีทั่วประเทศไทย เงื่อนไขนี้เฉพาะ 30 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ อยากให้รถคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ 0944357416 ปฏิพัฒน์ออโต้ สวัสดีค่ะ